ลีลาอรไทยรีบๆเดินไป ขึ้นรถ ขึ้นรถ หยุด จะหนีไปไหน ขึ้นรถ ไป จะดึกเยอะแล้วนะอรไทยขึ้นรถ ไป
นะ ไป
ไป อยากหายไหนวะ ขึ้นรถ ขาพี่เธอไม่รอด ไปออกรถ
ฉันนี่มันโง่จริงๆอะ ตีค่าเธอซะสูง แต่เธอกลับทำให้ฉันต้องผิดหวัง
อย่าปล่อยฉันไปเถอะ
ปล่อยงั้นเหรอ มันไม่ง่ายหรอก หืม <laughs> จะดิ้นไปไหน หืม จะดิ้นไปไหนฮะ
กำนันขา กำนันขา มัวมาทำอะไรอยู่ที่นี่คะ
แล้วนี่มาทำไม ฮะออกไป
ค่ะใจเย็นนะคะ ร้อนหมดแล้วไปห้องแอร์เย็นๆดีกว่านะคะ นะ
อืม
แม่คนนี้เหรอคะ แม่อรไทย ที่กำนันพิศวาสนักหนา
ไม่เลยค่ะกำนันใส่ลุงไม่ยอมเลยค่ะอย่าไปยุ่งกับมันนะคะ นะคะ
อุ๋งอิงก็ไม่ยอมนะคะกำนันต้องกลับไปกับอุ๋งอิงเดี๋ยวนี้ อุ๋งอิงจัดมาให้ น้องเฟิร์นก็มา คอมโบเซตเลยค่ะ
คอมโบเซตเลยเหรอ ฮะ <laughs>
ชัวร์ค่ะดีกว่านั้นนี่เป็นไหนไหน
<laughs> โอเค ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ จัดเต็มไปเลยนะ <laughs> อืม แล้วฉันจะกลับมาหาเธอใหม่นะจ๊ะ <laughs> ไป
กำนันคะเราไปอาบน้ำเย็นๆกันดีกว่านะคะ
คอมโบเซตกัน <laughs>
คิดจะแย่งกำนันไปจากฉันเหรอ จำมาไว้ แล้วฉันจะมาตบแกอีก
อยู่ดีไม่ว่าดี ฮะ เธอนี่ เลี้ยงไม่เชื่องจริงๆเลยนะฮะ
กำนันจะฆ่าจะแกล้งฉันยังไง ก็รีบทำเถอะ อย่าเสียเวลาอยู่เลย
ยัง ฉันยังไม่อยากฆ่าเธอตอนนี้ จนกว่า
จนกว่าอะไร
จนกว่าเธอจะเป็นของฉัน แล้วหลังจากนั้น เธอก็ต้องไปเป็นเมียลูกน้องฉัน ทีละคนทีละคน <laughs> ฮะ
กำนันขา กำนัน กำนันขา
อืม มีอะไร
กำนันมาทำอะไรในห้องนี้เหรอคะ
ก็ <laughs> มาคุยธุระนิดหน่อยจ้ะ
แต่ธุระของพวกหนูที่กำนันคุยค้างอยู่ กำนันก็ยังคุยไม่เสร็จนี่คะ คุยค้างค้างคาคาเนี่ย หนูก็หงุดหงิดเป็นเหมือนกันนะ
ก็หงุดหงิดเหมือนกันนะคะกำนัน
โอเค ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว แล้วฉันจะกลับมาใหม่นะ ที่รัก <laughs> เป็นไงบ้างฮะสาวๆ <laughs> หวังว่าทุกคนคงมีความสุขนะจ๊ะ
มีความสุขสิคะ เห็นไหมคะอุ๋งอิงบอกแล้วว่าธุระของกำนันน่ะ ไม่จบง่ายๆแน่ๆวันนี้
อืมตาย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 แล้วนี่ฉันจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปสู้กับพวกเธอล่ะฉันเนี่ยฮะ
กำนันค่ะ
เดี๋ยวสายลุงจะจัดตัวช่วยให้กำนันเองค่ะ
โอ้โหเอาอย่างนั้นเลยเหรอเอาสู้ <laughs>